ค่ะ วันนี้เราก็พามาชมน้ำตกถ้ำพระกันนะคะ ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ดูความงดงามนะคะ ของน้ำตกถ้ำพระค่ะ
น้ำตกถ้ำพระ อยู่ในโครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ รอบนี้เราจะไปลงที่ท่าเรือสองนะคะ แล้วเราก็จะไปเล่นสไลเดอร์ด้วยค่ะ
สอง น้ำตกถ้ำพระค่ะ
สไลเดอร์ธรรมชาตินะคะ ติดตามชมค่ะ
สองน้ำตกถ้ำพระ เรือที่เราจะนั่งไปที่น้ำตกนะคะ คนละเท่าไหร่นะพี่ยศ คนละห้าสิบบาท ไปกันค่ะ
เพียบเลย
น้ำตกถ้ำพระท่าเรือสองสีเขียวนะคะ อย่าขึ้นลำผิดนะจ๊ะ
ขากลับขากลับ
ขากลับขาไปสีเขียวขากลับก็ต้องสีเขียวนะจ๊ะ
ถ้าสีฟ้าเดินไกล
ไปแล้วค่ะน้ำตกถ้ำพระของเรา ไปไหนคะ ไปไหนกันคะ
ไปน้ำตกถ้ำพระ
น้ำตกถ้ำพระ นั่งเรือไป แป๊บเดียว
นั่งเรือประมาณ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็เดินชมน้ำตกไปเรื่อยๆค่ะ ไปจนถึงชั้นบนสุดค่ะ
ฟ้าสวย ฟ้าสวย แข้งขาไม่ดีแล้ว เออจะล่วงจะล่วง นี่นะค่าธรรมเนียม ค่าเข้า
ไม่เสียนะ ผู้สูงอายุฟรี
หมดเวลาแล้วนะครับนี่ครับเหลือสิบนาทีครับ
เออเต็งเต็งเปิดกี่โมงนะเนี่ย
แปดโมงครึ่งครับ
เปิดแปดโมงครึ่งปิดเหรอคะ ปิดกี่โมงคะ
น่าจะไปถึง
เปิดกี่โมง เปิดกี่โมง
แปดโมงครึ่งครับ
ปิดปิด
ปิดสิบหกจุดสามศูนย์
สิบหกจุดสามศูนย์อ๋อนี่ไงโอ้ยโอ้ยทำไมเราไม่เห็นนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปลง YouTube ให้นะคะ เนียมเท่าไหร่คะ คนละ คนละสามสิบบาท ถ้าสว
ถ่ายก็ถ่ายป้ายนี่ครับ
สวเข้าฟรี
ป้ายห้ามแล้วก็มา
ตรงนี้เป็นข้อควรปฏิบัตินะคะ ในการเที่ยวน้ำตก อ่า ห้ามนำแอลกอฮอล์ ห้ามพกพาอาวุธของมีคมทุกชนิดเข้าไปน้ำตกนะคะ อันนี้บริเวณทางเข้าก่อนเข้าน้ำตกถ้ำพระค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นด่าน เป็นด่านเก็บค่าธรรมเนียมเข้าน้ำตกนะคะ คนละสามสิบบาท ทางเดินไปน้ำตกนะคะ
หลังจากที่เป็น เขาเรียกบันไดธรรมชาติโดยกิ่งไม้แล้วทีนี้ก็เป็นหินนะคะ
ไม่มีลมไม่มีอะไรเลย
เริ่มจะเป็นเกล็ดเกล็ดเล็ก
สวยจัง
ดอกอย่างต๊อก
ดอกอะไรนะ ถึงแล้วน้ำตกถ้ำพระ น้ำเยอะมาก แต่เราต้องเดินขึ้นไปอีกค่ะ จะเห็นไอ้ชั้นที่มันใหญ่ๆ ฮะ โอ้โห อลังการอ่ะ ภาษาอีสานวรรณคำนะคะ ระวังทางลื่น เป็นระวังมืนมืนระวังมื่น โอ้ย เอ็นดูภาษา น้ำตกถ้ำพระชั้นที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวขึ้นกัน อลังการมากกว่านี้ ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นสองค่ะ มีพระด้วยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะมาก นี่ตรงนี้เห็นพระด้วยค่ะ สาธุค่ะ เห็นไหมคะ เขาอยู่ด้านหลังเนาะเขาถึงเรียกว่าน้ำตกถ้ำพระ
ถ้ำพระค่ะถ้ำพระ
ต่อไหมมันลึกอะมันลึกอะ อ่าเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้ค่ะ
แค่เห็นก็
จะเห็นน้ำตกใหญ่มาก
เนี่ยเหรอ
อ๋อตรงนี้ก็สวย น้ำตกถ้ำพระ โอ้ยกว่าจะเดินขึ้นมา จะมาที่ไหนเนี่ย สวยไหม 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 น้ำตกถ้ำพระ จังหวัดอะไรคะ บึงกาฬเหรอคะ ชอบไหมอ่ะ อ่า เออ <laughs> สไลเดอร์นะคะ เล่นสไลเดอร์ใช่ไหม โอ้ย สวยอะ ที่ไหนคะ สวยไหม
แต่วันนั้นน้ำเยอะกว่าเนาะ
โอ้
วันนั้นที่เรามาน้ำยัง
ดูค่ะสอง น้ำตกค่ะ น้ำตกถ้ำพระ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างค่ะ พบกับความงามของน้ำตกถ้ำพระค่ะ โอ้สวย สวยมาก ค่ะ วันนี้เราก็พามาชมน้ำตกถ้ำพระกันนะคะ ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ความงดงามนะคะ ของน้ำตกถ้ำพระค่ะ เรามีค่ะ
ระวังนะจ๊ะ ค่อยๆเดินนะจ๊ะ ค่อยๆเดิน สไลเดอร์ป้าน้อยนู่น สวยงามค่ะ
อ่าดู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  ดูบริเวณโดยรอบน้ำตกถ้ำพระ สวยอ่ะ
มาทางนี้หน่อยไปทางนี้หน่อย
เอาแล้วนะตะกล้องว่าไงก็ว่าไป
ลงไปอีก จะเต็มตัวหรือครึ่ง เดินไปเดินไปเดินเรื่อย ติดกับผู้เสือ เดินถอยไหนไปไหนถอยหลังหน่อย ถอยไปอีก พอ
น้ำตกถ้ำพระค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ยแข่งกันไปเชียร์น้ำตก บ้านน้อยบ่อค่ะ
สร้างร้อยบ่อแล้วเป็นไงคะสนุกไหม
สนุกสนุก
ว้าว ไม่ลึกใช่ไหมเอออ้าวอ้าวลองดู <laughs> อ่ะลองขึ้นมายืนสิคะลองขึ้นมายืนสิคะ
ระวังระวังระวัง
ลองขึ้นมายืนสิคะ แวบไว้ดี <laughs> อ้าวโอ้ยมุมนี้สวยค่ะป้าน้อยค่ะ สวยงาม โอเค อ้าว <laughs> โอเค สวยงามสวยงาม
โอ้ยแดดมาแดดมา
เย้สวยค่ะสวยค่ะว้าวสวยป้าน้อยสวยจ้า
แดดมาพอดีเลย
เย้ อ่าสวยงามจ้า ว้าว น่ารักจังเลย <laughs> น้ำแรงไหมป้าน้อย
นี่ค่ะสไลเดอร์ธรรมชาติ น้ำแรงไม่มีคนเล่นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์เด็กดีกว่าค่ะ สไลเดอร์เด็กไม่น่ากลัว อันนี้น่ากลัว ไม่กล้าเล่น
ดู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 
เออ
ลงไปแล้วลงลงลงไปแล้วลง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 
โอ้ย
ลง
เดี๋ยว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 
ว้าว โอ้ยเราไม่กล้าหรอกว่ะ
โอ้โห
อ้าวมา ข้างหลังอย่าถีบหลังป้านะลูก ป้าน้อยระวังเด็ก มาเลย น้ำหนักดี อ้าว อ้าวป้าน้อยระวังนั่น ลงแล้วลงแล้ว มา เออเอา มุมนี้ก็สวยนะจ๊ะ มันเห็นทั้งหมดเลยนะคะ
มันกับเปียกมือเก่า
กลับแล้วเหรอคะป้าน้อย
กลับแล้วค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมาก
เออระวังมื่นนะคะ
เล่นได้แบบปลอดภัยนะคะ
เออระวังมื่นกางเกงก็ไม่ขาด
กางเกงก็ไม่ขาดเพราะใส่กางเกงยีนมา
ว้าวเยี่ยมเลยไปค่ะ ระวังมื่นนะคะ
น้ำแรงนะคะตรงเนี้ยดูสิ ใครมาเล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ว่าแนะนำให้ใส่กางเกงยีนค่ะไม่งั้นกางเกงจะขาดค่ะ ขาดไปหลายคนแล้วนะคะกางเกงอ่ะ เรือสองจะเป็นสีเขียวนะคะ มาก็สีเขียวกลับก็ต้องสีเขียวนะคะ เอ้ยมาเที่ยวสนุกมากค่ะน้ำตกถ้ำพระรอบนี้เราได้เล่นสไลเดอร์นะคะ
เอา
สไลเดอร์น้ำน้ำตรงน้ำตกค่ะเล่นหลายรอบเลยแต่ว่าไอ้น้ำตกใหญ่อะปรากฏว่าตะคริวกินค่ะ น้ำมันเย็นมาก
ป้าน้อยเหมือนไม่เปียกเลยอ่ะ
เปียกเปียก
เปียกไหม เหมือนพี่มาล็อกมาแลกเลยนะ <laughs> พี่หน่อย
เสื้อมัน
สนุกจริงๆค่ะ สนุกจริงค่ะ เชิญมาเที่ยวที่น้ำตกน้ำพระอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ
สนุกมาก ว้าวเรือออก
นะคะ
เรือออกแล้วจ้า ว้าว
เต็มยังไม่ออก
ค่ะ สวยไหมคะน้ำตกถ้ำพระเนาะ
สวยมาก
สวยมาก อ่า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นว่าคลิปเราโอเค สวยมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ช่องอะไรคะ
Sister Journey
Sister Journey ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
คนจะมาเดือนประมาณหน้าฝน
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยน้ำกำลัง
เนี่ยน้ำสวยเลยค่ะ น้ำเยอะมาก
คนเยอะมากค่ะวันนี้